เมื่อ FBI ต้องร่วมมือกับนักโทษเดนตายที่เคยแหกคุกอัลคาทราซได้ พวกเขาต้องช่วยเหลือตัวประกัน และหยุดยั้งความโกลาหลที่เกิดขึ้น ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับพวกเรา PUG Studio และในวันนี้ผมจะมาสปอยหนังที่มีชื่อเรื่องว่า The Rock หนึ่งเก้าเก้าหก ถ้าหากทุกท่านพร้อมแล้ว เราก็ไปรับชมและฟังการสปอยกับพวกเราได้เลยครับ เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นที่เหล่าทหารอเมริกันกำลังแบกโลงศพโลงหนึ่งอย่างองอาจ และภาพก็ตัดสลับไปยังนายพลฟรานซิส เขาเดินไปที่สุสานและมาหยุดที่ป้ายหลุมศพของบาบาร่าฮัมเมล ซึ่งเป็นภรรยาของเขาเองนายพลฟรานซิสกล่าวกับหลุมศพของบาบาร่าว่าเขายังมีสิ่งที่ต้องทำก่อนจะก้มลงจูบป้ายหลุมศพและทิ้งเหรียญตราของเขาไว้ และหนังก็ตัดภาพไปที่คลังอาวุธกองทัพในคืนที่ฝนตกหนักเหล่าชายในชุดดำมากมายก็บุกรุกเข้าไปในคลังแสงขณะเดียวกันนายพลฟรานซิสก็ขับรถเข้าไปในคลังแสงเหล่ากองทัพชุดดำที่ซุ่มด้านนอกก็จัดการกับทหารยามที่เฝ้าอยู่จนในที่สุดหนึ่งในชายชุดดำก็ได้บัตรผ่านมาพวกเขายื่นมันให้กับนายพลฟรานซิสก่อนจะบุกเข้าไปในคลังแสงด้วยกันซึ่งที่นั่นก็มีขีปนาวุธมากมายโดนเก็บอยู่และเหล่าชายชุดดำก็ทยอยขนมันออกไปทันใดนั้นเองหลอดเก็บโหลแก้วที่บรรจุของเหลวสีเขียวด้านในก็ร่วงตกลงมาพวกเขารีบวิ่งหนีไปยังทางออกทันทีแต่ทว่าประตูเนี่ยกลับเปิดไม่ออกจนสารเคมีระเหยไปทั่วห้องจนทำให้พวกเขาทรมานมากในตอนนั้นผู้พันทอมแบ็กสเตอร์หนึ่งในผู้ร่วมปฏิบัติการเขาได้แต่บอกว่าขอโทษและเดินจากไปพร้อมกับนายพลฟรานซิสต่อมาที่ห้องทดลองของ FBI สแตนลีย์กูสปีดนักเคมีของ FBI ทันใดนั้นเสียงสัญญาณเตือนก็ดังขึ้นพวกเขาเห็นกล่องกล่องหนึ่งที่อยู่ในห้องปฏิบัติการซึ่งเป็นพัสดุปริศนาสแตนลีย์กับมาวินเพื่อนร่วมงานอีกคนหนึ่งก็เข้าไปในนั้นเพื่อตรวจสอบสิ่งที่อยู่ในกล่องทั้งสองพบกับนิตยสารลามกหน้ากากกันแก๊สรวมถึงตุ๊กตาเด็กทารกด้วยแล้วกับคนส่งตั้งใจมากวนประสาทเฉยๆจนกระทั่งมาวินหยิบตุ๊กตาเด็กทารกนั้นมาโบกเล่นในตอนนั้นควันพิษบางอย่างก็พ่นออกมาจากตุ๊กตาสแตนลีย์ไม่รอช้าเขาใช้กรรไกรกรีดไปที่ตุ๊กตาและเจอระเบิดอยู่ในนั้นซึ่งต่อมามาวินก็ชูมือของเขาให้คนข้างนอกดูว่าควันพิษนั้นกำลังกัดกินถุงมือของเขาอย่างรวดเร็วส่วนทางด้านสแตนลีย์ก็กำลังตั้งใจกู้ระเบิดแต่เวลาก็เหลือน้อยลงทุกทีจนเหลือยี่สิบวิสุดท้ายและสแตนลีย์ก็สามารถกู้ระเบิดได้ตอนสิบสองวิสุดท้ายทำให้มาวินโล่งอกไปทันทีเวลาต่อมาสแตนลีย์กลับมายังบ้านของเขาและเจอกับคาร่าผู้เป็นคนรักซึ่งสแตนลีย์นั้นก็เล่าเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นส่วนคาร่าก็พูดขึ้นมาว่าเธอกำลังตั้งท้องแต่สแตนลีย์ก็ดูมีท่าทีไม่พอใจและยังไม่ยอมแต่งงานกับเธออีกแม้ว่าคาร่าจะเป็นฝ่ายขอแล้วก็ตามทางด้านของนายพลฟรานซิสเขากำลังไปทัวร์เรือนจำอัลคาทราซหรือ The Rock แต่ทว่าจริงๆแล้วที่นั่นเป็นพื้นที่ภารกิจของเขาต่อมาเขาก็มาเจอกับกัปตันฟรายและกัปตันดาโร่ที่เพิ่งเดินทางมาถึงนายพลฟรานซิสก็สั่งงานพวกเขาทันทีและประกาศว่าต่อไปนี้ที่นี่จะเป็นศูนย์บัญชาการหลักของพวกเราทุกคนและก็วกกลับไปขู่เหล่าตัวประกันว่าจะปล่อยทุกคนหลังจากทำภารกิจเสร็จสิ้นเวลาต่อมานายพลฟรานซิสเขาพูดถึงทหารกล้าคนต่างๆที่เคยร่วมรบกับเขาในอดีตและปัจจุบันก็มาร่วมปฏิบัติการในครั้งนี้ได้แก่แบ็กสเตอร์กัปตันเฮนดริกจ่าสิบเอกคริสและกัปตันดาโร่ นั่นเป็นการร่วมงานครั้งแรกกับนายพลฟรานซิสและย้ำว่าปฏิบัติการครั้งนี้จะเปลี่ยนชีวิตพวกเราเขาจะมอบเงินจำนวนหลายล้านดอลลาร์เมื่อเสร็จภารกิจซึ่งจุดประสงค์ของนายพลฟรานซิสมาจากการที่ทางการโกหกครอบครัวของเหล่านาวิกโยธินว่าพวกเขาไม่ได้กลับบ้านจากการรบซึ่งทั้งหมดนี้ก็เพื่อหลีกเลี่ยงจากการจ่ายเงินค่าทดแทนนายพลฟรานซิสก็ไม่พอใจที่ทางการคอยหยามเกียรติและความเสี่ยงของภารกิจนี้คือในตอนแรกทุกคนจะเป็นผู้ก่อการร้ายแต่สักวันหนึ่งโลกจะเข้าใจในสิ่งที่พวกเขาทำต่อมาที่วอชิงตันดีซีนายพลฟรานซิสโทรศัพท์ไปหาเจมส์วอร์แม็กที่เป็นผู้อำนวยการของ FBI เพื่อบอกเรื่องที่มีตัวประกันมากกว่า แปดสิบ คนอยู่ในมือของเขาและตอนนี้จรวดที่ปล่อยแก๊สพิษซึ่งชื่อว่า วี เอ็กซ์ กำลังพร้อมออกไปโจมตีแหล่งชุมชนเมื่อวอร์แม็กได้รับสายนั้นเขาก็เรียกประชุมด่วนทันทีในห้องประชุมเฮเดนซินแคร์ผู้อำนวยการทำเนียบขาวพูดถึงผลงานของนายพลฟรานซิสที่ได้รับเหรียญกล้าหาญอย่างมากมายและก็แน่นอนว่านายพลฟรานซิสนั้นคือวีรบุรุษจากนั้นนายพลฟรานซิสก็ติดต่อมาโดยคนที่รับสายก็คือแคมเมอร์นายพลกล่าวถึงกองทัพทหารของเขาที่เสียชีวิตในจีนและในหลายสมรภูมิซึ่งไม่มีการส่งเงินช่วยเหลือให้กับครอบครัวพวกเขาเลยนายพลฟรานซิสก็ยื่นข้อเรียกร้องให้พวกเขาโอนเงินหนึ่งร้อยล้านเหรียญและเขาจะนำเงินนั้นไปจ่ายให้ครอบครัวทหารทั้งหมดที่เสียชีวิตไปถ้าพวกเขาบอกสื่อมวลชนหรือไม่ยอมจ่ายเงินนายพลฟรานซิสจะปล่อยจรวดสารพิษ วี เอ็กซ์ ทันทีหลังจากนายพลฟรานซิสตัดสายไปคนในห้องประชุมก็นั่งพูดคุยกันซึ่งนายพลปีเตอร์สันได้มีการย้ำว่าแก๊สพิษ วี เอ็กซ์ สามารถฆ่าชีวิตคนได้เกือบแสนหลังจากการประชุมอย่างตึงเครียดพวกเขาก็ตัดสินใจติดต่อไปหาสแตนลีย์ในเวลาเดียวกันสแตนลีย์นั้นก็กำลังร่วมรักกับคาร่าอย่างร้อนแรงซึ่งเขาก็รับสายที่เรียกตัวเขาไปซานฟรานซิสโกแต่คาร่าเนี่ยก็ไม่พอใจสแตนลีย์ยืนยันว่าเขาจะแต่งงานกับคาร่าและชวนเธอไปซานฟรานซิสโกด้วยกันคาร่าเนี่ยก็ดีใจมากและโผล่เข้ากอดสแตนลีย์ทั้งรอยยิ้มเวลาเดียวกันที่ห้องประชุมพวกเขาคุยกันเรื่องการหามือดีบุกเข้าไปในคุกอัลคาทราซและสุดท้ายหนึ่งในนั้นก็เสนอจอห์นแพทริกเมสันอดีตสายลับอังกฤษที่เขาเคยแหกคุกอัลคาทราซได้เมื่อสมัยก่อนซึ่งเขาก็เป็นบุคคลอันตรายมากต่อมา FBI เมื่อมาถึงก็ได้มาเจอกับเออร์เนสต์แพ็กตันเพื่อพาไปเจอกับจอห์นอีกทีด้านวอร์แม็กก็ยืนยันว่าภารกิจนี้จะเป็นการอภัยโทษให้กับจอห์นและให้เออร์เนสต์เข้าไปในห้องเพื่อพูดคุยกับจอห์นแทนเขาเนื่องจากวอร์แม็กเคยมีอดีตร่วมกันกับจอห์นมาก่อนหลังจากนั้นเออร์เนสต์ก็เข้าไปพูดคุยซึ่งจอห์นก็ไม่ให้ความร่วมมือเลยเวลาถัดมาสแตนลีย์ได้เข้าไปพูดคุยซึ่งสแตนลีย์นั้นก็ยอมประนีประนอมทุกอย่างรวมถึงการยอมให้เขาไปพักในโรงแรมหรูด้วยทำให้จอห์นยอมเซ็นสัญญาร่วมมือในที่สุดต่อมาวอร์แม็กก็สั่งการเรื่องโรงแรมหรูว่าต้องมีการจับตามองอย่างแน่นหนาหลังจากสแตนลีย์ออกมาพวกเขาเนี่ยก็ไม่รู้เลยว่าจอห์นได้ใช้เหรียญนั้นปลดกุญแจมือของเขาเรียบร้อยแล้วและเขาก็มาใช้เหรียญขูดกับกระจกพร้อมต่อยมันจนแตกและเมื่อจอห์นเห็นวอร์แม็กเขาเนี่ยก็โกรธมากโดยตอนนั้นก็มีผู้คุมกูกันเข้ามาจับตัวจอห์นไว้ เวลาต่อมาสแตนลีย์โทรศัพท์ไปบอกคาร่าเพื่อไม่ให้เธอมาซานฟรานซิสโกหลังจากที่เขารู้เรื่องการทำภารกิจแล้วแต่คาร่าเนี่ยก็ไม่ยอมแล้วก็ตัดสายทิ้งไปส่วนทางด้านจอห์นก็มาอาบน้ำและใช้ชีวิตอย่างสบายในตอนที่ช่างจะตัดผมให้จอห์นนั้นเขาเนี่ยก็ได้จัดการบางอย่างกับเชือกหลังจากการตัดผมเสร็จจอห์นยื่นมือไปจับกับวอลแม็กแต่ทันทีที่วอลแม็กจับมือเชือกในมือของจอห์นก็รัดกับมือของวอลแม็กทันทีเขาโยนร่างของวอลแม็กลงไปที่ระเบียงโดยที่ยังดึงเชือกที่รัดมือเขาเอาไว้ทำให้ไม่ตกลงไปส่วนสแตนลีย์ก็รีบชักปืนออกมาขู่แต่ทว่าจอห์นกลับลดตัววอลแม็กลงไปและตัดสินใจมัดเชือกเข้ากับเก้าอี้และวิ่งหนีทันทีซึ่งพวก FBI ก็รีบตามไปต่อมาจอห์นได้ขึ้นรถฮัมวี่และซิ่งหนีไปโดยมีรถตำรวจมากมายรีบขับตามหลังไปและไล่ล่ากันอยู่พักใหญ่ซึ่งสุดท้ายจอห์นก็เผลอขับรถไปชนรถรางจนทุกอย่างวินาศสันตโลแล้วก็เกิดระเบิดขึ้นชุดใหญ่ในตอนนั้นสแตนลีย์ก็ยืนมองเมืองที่เละเทะไปหมดเพียงแค่การไล่จับจอห์นก่อนที่เขาจะตัดสินใจไล่ล่าต่อไปเขาติดต่อหาเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งเพื่อตามหาเจดแองเจโลซึ่งเธอก็เป็นลูกสาวของจอห์นเมื่อรู้ที่อยู่แล้วสแตนลีย์เนี่ยก็รีบมุ่งหน้าไปทันทีต่อมาสแตนลีย์รีบตามเจดมาจนได้มาเจอกับจอห์นซึ่งทั้งสองพ่อลูกก็มีท่าทีไม่สนิทกันจอห์นยืนยันกับเจดว่าเพราะการไม่อยู่ของเจดทำให้จอห์นอยากกลับตัวและอยากกลับมาใช้ชีวิตครอบครัวอีกครั้งซึ่งลูกสาวเนี่ยเธอก็ยอมรับในการแก้ตัวของพ่อครั้งนี้ทันใดนั้นรถตำรวจมากมายก็พุ่งตรงเข้ามาเพื่อจับจอห์นเขาเพียงนั่งอยู่ที่ม้านั่งกับลูกสาวแล้วก็รอให้พวกตำรวจมาพาตัวเขาไปด้านเจดก็ไม่พอใจมากเพราะคิดว่าจอห์นแหกคุกออกมาแต่สแตนลีย์เนี่ยก็เข้ามาอธิบายกับเจดว่าจอห์นนั้นไม่ได้แหกคุกแต่มาทำงานจอห์นที่เห็นว่าสแตนลีย์มาช่วยแก้หน้าให้เขาจึงเข้าไปจับมือกับเจดเพื่อบอกลาเธอต่อมาจอห์นกล่าวขอบคุณสแตนลีย์แต่สแตนลีย์กลับเป็นฝ่ายโมโหเนื่องจากเขาเกือบตายแถมวอลแม็กก็บาดเจ็บและเมืองก็วินาศสันตโลหลังจากนั้นจอห์นและทีมปฏิบัติการก็เริ่มวางแผนพร้อมกับหน่วยซิลที่นำโดยผู้การชาแอนเดอร์สันซึ่งพวกเขาก็ร่วมประชุมกันอย่างตึงเครียดส่วนทางด้านนายพลฟรานซิสเคเมอร์ได้ติดต่อมาบอกว่ามีปัญหาในการโอนเงินเข้าบัญชีเพื่อหาทางยืดเวลาไปก่อนแต่นายพลฟรานซิสก็ไม่ยอมและเอาเรื่องระเบิด วี เอ็กซ์ มาขู่อีกครั้งสิบห้าชั่วโมงก่อนเส้นตายทีมซิลจอห์นและสแตนลีย์พวกเขาได้มุ่งหน้าไปที่คุกอันคาทาสส่วนทางด้านจ่าคริปได้รายงานถึงเครื่องบินที่กำลังมุ่งหน้าตรงมาส่วนคาร่าก็ถูก FBI คุมตัวไว้เรียบร้อยเพื่อดูแลเธอให้ปลอดภัยและในที่สุดเครื่องบินของหน่วยซิลก็มาถึงพวกเขาก็โดดลงไปจากเครื่องบินและดำน้ำเพื่อเข้าไปยังเกาะอันคาทาสส่วนทางด้านของนายพลฟรานซิสเขาเนี่ยก็ส่องกล้องไกลๆและเมื่อเห็นภาพทั้งหมดเขาก็รีบสั่งการบางอย่างทันทีตัดมาทางด้านจอห์นก็ได้พาพวกของเขาผ่านเข้ามาทางเตาไฟที่มีจังหวะไฟติดติดดับดับเมื่อจอห์นหายไปนานเหล่าหน่วยซิลเนี่ยก็คิดว่าจอห์นอาจจะหักหลังก็ได้ทำให้วอลแม็กฉุนเฉียวแต่ทว่าทันใดนั้นจอห์นก็โผล่มาที่อีกฝั่งพร้อมเปิดประตูที่ล็อกเอาไว้ออกมาเพื่อพาทุกคนเข้าไปโดยไม่มีใครต้องกลิ้งผ่านเตาไฟเพื่อเข้าสู่อุโมงค์ของ The Rock ซึ่งทุกคนก็มุ่งหน้าไปต่อที่ท่อซึ่งเชื่อมกับทางเข้าห้องน้ำพวกเขาก็ส่องกล้องดูและพบว่าไม่มีใครแต่กลับพบกับ motion sensor ที่ทีมของนายพลฟรานซิสติดตั้งไว้ส่วนทางด้านทีมของนายพลฟรานซิสเมื่อ motion sensor ทำงานพวกเขาเนี่ยก็รีบบุกทันที ด้านชาได้ขึ้นไปด้านบนก่อนพร้อมกับสมาชิกหน่วยซีลบางคนหลังจากที่ขึ้นมาแล้วชาได้เจอกับนายพลฟรานซิสซึ่งนายพลฟรานซิสก็สั่งการให้หน่วยซีลทุกคนวางอาวุธลงซะส่วนด้านชาก็ยืนยันว่าเขาเคารพนายพลฟรานซิสและเห็นด้วยกับเจตนาจากนั้นทั้งสองก็เริ่มมีปากเสียงกันจนกระทั่งหนึ่งในทีมของนายพลได้ทำเศษหินตกและนั่นคือสัญญาณเปิดฉากยิงของทั้งสองฝ่ายโดยไม่ตั้งใจในตอนนั้นลูกกระสุนก็สาดไปทั่วห้องทันทีเหตุการณ์นั้นทำให้ชาถูกยิงเป็นรายแรกตามด้วยสมาชิกคนแล้วคนเล่าซึ่งในตอนนั้นศพเนี่ยก็ร่วงตกลงมาต่อหน้าสแตนลีย์หลังเสียงปืนเงียบลงนายพลฟรานซิสก็ลุกขึ้นยืนและมองไปรอบๆอย่างปวดใจซึ่งเขาก็ไม่ได้อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นส่วนด้านจอห์นเมื่อเห็นศพเขาเนี่ยก็ไม่ได้พูดอะไรเขาแค่รับรู้พร้อมหยิบอุปกรณ์ของบางอย่างและมุ่งหน้าเดินทางต่อไปทางด้านของหน่วย FBI เมื่อพวกเขาเห็นว่าจอห์นและสแตนลีย์ยังมีชีวิตก็รีบปรึกษากันว่าต้องส่งทีมสองเข้าไปช่วยเหลือทั้งสองคนแต่ตอนนั้นวอลแม็กก็ยืนยันว่าจอห์นเนี่ยไม่ใช่คนที่จะถูกฆ่าตายง่ายๆต่อมาสแตนลีย์ได้รับการติดต่อมาจากวอลแม็กเขาก็อธิบายสถานการณ์ให้ฟังว่าทุกคนตายหมดแล้วและจอห์นต้องการออกไปจากที่นี่ซึ่งวอลแม็กและเออร์เนสก็ไม่ยินยอมตัดกลับไปทางฝั่งของนายพลฟรานซิสเขากล่าวกับทีมของเขาทุกคนว่าเขาไม่ได้ต้องการให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเขาเดินมาปิดตาหนึ่งในหน่วยซิลที่เพิ่งเสียชีวิตด้วยความเศร้าต่อมาเออร์เนสก็พูดคุยกับวอลแม็กว่าจอห์นคือใครกันแน่ซึ่งเราก็จะได้รู้จากวอลแม็กว่าจอห์นถูกสั่งขังชั่วชีวิตโดยไม่มีการไต่สวนจอห์นเป็นบุคคลที่เก่งมากเพราะฉะนั้นมันคือความหวังเดียวที่พวกเขายังเหลืออยู่กลับไปที่ด้านของสแตนลีย์และจอห์นอีกครั้งจอห์นยังคงมุ่งหน้าไปยังทางออกทำให้สแตนลีย์ที่ต้องการช่วยเหลือตัวประกันต้องเล็งปืนไปที่จอห์นแต่จอห์นเนี่ยก็ไม่ได้มีท่าทีกลัวเขาเลยซึ่งสแตนลีย์ก็พยายามโน้มน้าวจอห์นบอกถึงเรื่องอาวุธชีวภาพแก๊สพิษที่ฝั่งของนายพลฟรานซิสพร้อมจะปล่อยมันไปสู่เมืองหากถึงเส้นตายรวมถึงจอห์นที่มีเจดลูกสาวของเขาซึ่งไม่รู้อิโนอิเนอยู่ด้วยกลับมาทางฝั่งของนายพลฟรานซิสเขาได้รับรายงานว่าปืนและวิทยุของศพสกาเพตตี้ที่เพิ่งตายไปได้หายไปซึ่งนั่นหมายถึงว่ายังมีผู้รอดชีวิตหลงเหลืออยู่พวกเขาจึงเริ่มเช็คทางเข้าออกอุโมงค์ทุกแห่งเพื่อตามหาตัวจอห์นและสแตนลีย์ให้เจอและแล้วพวกเขาก็ได้มาเจอสแตนลีย์ที่กำลังเถียงกับจอห์นพวกเขาโยนระเบิดลงมาใส่ทั้งคู่ที่ยังอยู่ในอุโมงค์ซึ่งทั้งสองก็รีบพุ่งให้ห่างจากระเบิดทำให้อุโมงค์เกิดความเสียหายอย่างหนักแต่ทั้งคู่ก็ยังไม่เป็นไรระเบิดเนี่ยก็ถูกส่งมายังอุโมงค์เรื่อยๆและนั่นก็ทำให้ฝั่งทีมสังเกตการณ์สูญเสียการติดต่อทางวิทยุกับทั้งสองคนสุดท้ายแล้วจอห์นก็ตัดสินใจพาสแตนลีย์ไปยังห้องที่เก็บแก๊สพิษไว้เพื่อให้เขาจัดการทำลายมันและในที่สุดทั้งสองก็มาถึงจนได้พวกเขาเริ่มเปิดฉากยิงทีมของนายพลฟรานซิสจนในที่สุดจอห์นก็สังหารทุกคนในห้องตายได้หมดอย่างมืออาชีพเมื่อห้องเงียบลงแล้วสแตนลีย์ก็เริ่มลงมือจัดการจรวดที่บรรจุสารพิษ วี เอ็กซ์ ซึ่งภายในก็บรรจุโหลแก้วที่มีของเหลวสีเขียวในนั้นสแตนลีย์ก็รีบจัดการถอดชิปนำวิถีของจรวดออกเพื่อให้มันเบี่ยงเบนไม่ไปลงในเมืองส่วนทางด้านของนายพลฟรานซิสเขาเริ่มสังเกตความผิดปกติเมื่อทีมห้องเก็บศพยังไม่ยอมติดต่อรายงานมานายพลฟรานซิสก็รีบลงมืออย่างรวดเร็วโดยการพาทีมไปยังห้องเก็บศพส่วนจอห์นที่ได้ยินเสียงผ่านวิทยุนั้นเขาก็รู้ทันทีว่านายพลฟรานซิสและทีมกำลังเข้ามาจวบจนสแตนลีย์ทำสำเร็จซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่ฝั่งของนายพลฟรานซิสบุกเข้ามา ทั้งสองหนุ่มก็รีบกระโดดเข้าไปในช่องที่เชื่อมต่อกับอุโมงค์ข้างล่างร่างของพวกเขาตกลงมาที่รถเข็นและมุ่งตรงไปในเหมืองอย่างรวดเร็วทางด้านของนายพลฟรานซิสที่รู้ว่าตอนนี้ชิปนำวิถีของเขาได้หายไปแล้วเขาก็สั่งการให้กัปตันเฮนดริกรีบไปจัดการสองคนนั้นกลับมาที่ฝั่งของสแตนลีย์และจอห์นรถรางของพวกเขาไม่หยุดเพราะรางขาดจอห์นได้เกาะใต้รางไว้ส่วนสแตนลีย์ก็อยู่บนถังที่ห้อยกับเพดานทั้งสองเห็นว่าทีมของนายพลฟรานซิสได้มาถึงแล้วและนำทัพโดยเฮนริกจอห์นที่อยู่ใต้รถรางก็ราดน้ำมันไปที่ขาของเฮนริกและจุดไฟทันทีทำให้ขาของเขาติดไฟและร้องโหยหวนส่วนทีมของนายพลฟรานซิสก็บุกเข้ามาอย่างต่อเนื่องทำให้ทั้งคู่ต้องแยกกันชั่วคราวในตอนนั้นทางฝั่งของสแตนลีย์เขาพยายามยิงตอบโต้ซึ่งในตอนนั้นสแตนลีย์เนี่ยก็เพิ่งได้รู้ว่าจอห์นคืออดีตสายลับอังกฤษจึงไม่แปลกใจเลยที่เขามีฝีไม้ลายมือการต่อสู้ที่เก่งมากแปดชั่วโมงก่อนเส้นตายทางด้านทีมฝั่งทำเนียบขาวซินแคลร์ได้บอกกับผู้ร่วมประชุมทุกคนว่าประธานาธิบดีสั่งให้ถ่วงนายพลฟรานซิสไว้จนกว่าเครื่องบินโจมตีจะพร้อมปฏิบัติการกลับไปทางฝั่งนายพลฟรานซิสอีกรอบเขาใช้ตัวประกันมาคุกเข่าและจ่อปืนใส่และติดต่อข่มขู่ให้สแตนลีย์กับจอห์นปรากฏตัวออกมาเพื่อคืนชิปนำวิถีแต่ทว่าจอห์นก็หยิบชิปนำวิถีที่สแตนลีย์ถือไว้มากระทืบทิ้งและบอกให้สแตนลีย์รีบหาจรวดที่เหลือเพื่อปลดชนวนซะส่วนเขาจะออกไปถ่วงเวลานายพลฟรานซิสให้ทั้งสองจึงแยกกันชั่วคราวอีกครั้งเวลาต่อมาจอห์นได้เดินตรงเข้ามาหานายพลฟรานซิสซึ่งเหล่าทีมของนายพลฟรานซิสก็ต่างเล็งปืนไปที่จอห์นทันทีส่วนจอห์นก็อ้างว่าเขาคือข้าศึกคนเดียวที่ยังหลงเหลืออยู่ขณะเดียวกันสแตนลีย์ก็ค้นพบจรวดสแตนลีย์ไม่รอช้ารีบลงมือจัดการปลดชนวนทันทีโดยเขาไม่รู้เลยว่าทีมของนายพลฟรานซิสได้ห้อยตัวลงมาจากด้านบนและฟาดเขาอย่างจังจนร่างของเขาทะลุผ่านประตูไปจากนั้นจึงเริ่มเปิดฉากการไล่ล่าขึ้นกลับไปทางฝั่งของจอห์นนายพลฟรานซิสพยายามคุยกับจอห์นเรื่องที่ทางการปฏิบัติไม่เป็นธรรมกับนาวิกโยธินและครอบครัวผู้เสียชีวิตซึ่งจอห์นก็เห็นด้วยแต่การยิงแก๊สพิษฆ่าประชาชนบริสุทธิ์เป็นล้านไม่ใช่สิ่งที่ควรทำและกล่าวหาว่ามันคือการกระทำของคนบ้าด้านนายพลฟรานซิสที่ของขึ้นก็ทุบหลังคอให้จอห์นคุกเข่าลงและเริ่มจ่อปืนไปที่เขาเพื่อถามหาชิปนำวิถีซึ่งจอห์นก็บอกไปตามตรงว่าเขาทำลายพวกมันไปแล้วและเฉลยว่านอกจากเขาแล้วยังมีผู้รอดชีวิตอีกหนึ่งคนในตอนนั้นเสียงปืนก็ดังมาจากอีกด้านทำให้ทุกคนหันไปมองซึ่งก็คือฝั่งของสแตนลีย์นั่นเองเขารีบทำลายชิปนำวิถีและเตรียมรับมือกับทีมของนายพลฟรานซิสที่บุกเข้ามาแต่ทว่าสุดท้ายสแตนลีย์เนี่ยก็ถูกพวกเขาจับตัวไปได้อย่างง่ายดายห้าสิบสอง นาทีสุดท้ายก่อนเส้นตายสแตนลีย์และจอห์นถูกจับตัวไว้สแตนลีย์บอกกับจอห์นว่าเขาเพิ่งถอดปลดชนวนไปได้แค่หนึ่งอันและยังเหลือจรวดอีกสองจุดที่พร้อมยิงส่วนทางด้านทีมสังเกตการณ์พวกเขาเนี่ยก็เริ่มตึงเครียดเพราะขาดการติดต่อแต่ทันใดนั้นโทรศัพท์ก็ดังขึ้นซึ่งเป็นการรายงานว่าเครื่องบินโจมตีพร้อมออกรบส่วนทางด้านหน่วยทีมนักบินปีเตอร์สันกำลังสั่งการพวกเขาว่าให้เทระเบิดปูพรมลงไปที่เกาะอันคาทัสให้เรียบกลับไปที่สแตนลีย์และจอห์นอีกครั้งจอห์นได้ใช้เชือกจัดการเปิดห้องขังของเขาได้อย่างชำนาญด้วยการโยนมันให้ไปดึงคันโยกที่อยู่ไม่ห่างออกไปนักสแตนลีย์ก็ถึงกับอึ้งในทักษะของจอห์นและทั้งสองคนก็ออกจากห้องขังไป ทางด้านของนายพลฟรานซิสกัปตันฟรายและกัปตันดาโร่เริ่มบอกให้นายพลฟรานซิสเตรียมตัวยิงจรวดแต่นายพลฟรานซิสยังไม่มีท่าทีรีบร้อนที่จะจัดการกับเรื่องนี้แม้จะใกล้เส้นตายเต็มทีกลับมาทางฝั่งของสแตนลีย์และจอห์นอีกครั้งจอห์นเดินออกมาด้านนอกเรือนจำและบอกว่าเขาจะไม่ยอมตายที่ The Rock และต้องการจะกลับไปหาลูกสาวแต่สแตนลีย์เนี่ยก็พยายามรั้งไว้เพราะมีตัวประกันมากมายกำลังรอความช่วยเหลือแถมจรวดก็ใกล้จะปล่อยเข้าไปในเมืองแล้วด้วยแต่จอห์นก็บอกกับสแตนลีย์ว่านายพลฟรานซิสเป็นทหารไม่ใช่ฆาตกรเขาไม่ปล่อยจรวดหรือฆ่าตัวประกันหรอกสามนาทีสุดท้ายกัปตันดาโร่กลับมาเร่งนายพลฟรานซิสอีกครั้งเนื่องจากฝั่งทำเนียบขาวยังไม่ติดต่อเรื่องการโอนเงินมากัปตันดาโร่ก็เชียร์ให้นายพลฟรานซิสยิงจรวดไปสักลูกเพื่อเร่งให้พวกเขาเป็นฝ่ายเสียเปรียบทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นเครเมอร์เป็นคนโทรศัพท์มาและขอยืดเวลาไปอีกหนึ่งชั่วโมงแต่นายพลฟรานซิสยืนยันว่านี่คือสามนาทีสุดท้ายและตัดสายไปกัปตันฟรายและกัปตันดาโร่ที่เห็นว่าฝั่งทำเนียบขาวพยายามเล่นตุกติกขอยืดเวลาไปอีกก็กดดันให้นายพลฟรานซิสยิงจรวดได้แล้วในตอนนั้นนายพลฟรานซิสหันมามองตากับแบ็กสเตอร์และหันไปพยักหน้าเบาๆให้กัปตันดาโร่และกัปตันฟรายทั้งสองคนจึงออกไปจากห้องเพื่อไปยิงจรวดส่วนทางฝั่งของสแตนลีย์ตอนนี้เขาเนี่ยก็พยายามห้ามจอห์นไว้เพราะภารกิจยังไม่สำเร็จแต่ว่าจอห์นก็ต่อยเข้าที่ท้องของสแตนลีย์และเขาก็ตัดสินใจไม่รั้งจอห์นไว้เขายอมเดินหน้าทำภารกิจเองทั้งสองจึงแยกกันไปคนละทิศคนละทางแต่ไม่นานหลังจากนั้นสแตนลีย์ก็ถูกทีมของนายพลฟรานซิสจับตัวไว้เขาพยายามบอกนาวิกโยธินที่จับตัวเขาไว้ว่าให้พาไปหาจรวดไม่อย่างนั้นทุกคนที่นี่ก็ไม่มีใครรอดเหมือนกันแต่ทว่าสถานการณ์ก็ตึงเครียดขึ้นมาทันทีเพราะทีมของนายพลฟรานซิสไม่ยอมทันใดนั้นจอห์นก็ปรากฏตัวขึ้นเขาหักคอทหารที่คุมตัวสแตนลีย์ไว้และส่งปืนให้กับเขาไปซึ่งจอห์นก็บอกว่าที่เขากลับมาช่วยเนี่ยก็เพราะไม่อยากให้ลูกของเขาโตขึ้นมาโดยไม่มีพ่อเหมือนที่เขาทำกับเจดเอาไว้ทางด้านกัปตันฟรายเขาติดต่อกับนายพลฟรานซิสว่าจรวดพร้อมแล้วและรอคำสั่งยิงอยู่หลังจากย้ำอยู่สามครั้งนายพลฟรานซิสก็สั่งให้ยิงซึ่งจรวดก็มุ่งหน้าไปยังเมืองซานฟรานซิสโกที่อยู่อีกฝั่งของเกาะอัลคาทราซทันทีแต่ทว่าระหว่างที่ทุกฝ่ายกำลังตึงเครียดจรวดก็เปลี่ยนทิศทางมุ่งหน้าไปสู่ทะเลและตกลงสู่ผิวน้ำในที่สุดกัปตันฟรายถึงกับลุกขึ้นยืนเมื่อเห็นว่าจรวดนั้นไม่พุ่งเข้าไปในเมืองส่วนกัปตันดาโร่ก็หันมาโวยวายใส่นายพลฟรานซิสว่ามันเกิดอะไรขึ้นโดยตอนนั้นนายพลฟรานซิสก็มองตากับแบ็กสเตอร์อย่างรู้ใจกันแบ็กสเตอร์ก็สั่งให้กัปตันดาโร่ออกไปก่อนและเขาก็เริ่มเข้ามาพูดคุยกับนายพลฟรานซิสซึ่งนายพลฟรานซิสก็บอกว่าเขาไม่พร้อมจะฆ่าคนบริสุทธิ์แบ็กสเตอร์ที่ได้ยินแบบนั้นจึงสั่งให้นายพลฟรานซิสโทรศัพท์ไปหาทำเนียบขาวอีกครั้งเพื่อกำหนดเส้นตายใหม่ทั้งสองเริ่มมีปากเสียงและจ่อปืนใส่กันและสุดท้ายนายพลฟรานซิสก็ออกจากห้องโดยหยิบโทรศัพท์ไปด้วยทางด้านทำเนียบขาวประธานาธิบดีอนุมัติให้เครื่องบินรบทำการโจมตีได้กลับมาที่นายพลฟรานซิสอีกครั้งแบ็กสเตอร์จ่าคริปกัปตันดาโร่และกัปตันฟรายเข้ามาหานายพลฟรานซิสเพราะรู้ว่าเขาคือคนเปลี่ยนวิถีจรวดและก็ไม่พอใจมากแต่นายพลฟรานซิสบอกให้พวกเขาเอาตัวประกันขึ้นเฮลิคอปเตอร์ออกไปซึ่งสุดท้ายกัปตันดาโร่ก็ไม่ยอมเนื่องจากพวกเขาจะไม่ได้เงินเลยและเขาจะไม่ยอมทำงานฟรีแต่กัปตันฟรานซิสยืนยันว่าเขาจะไม่ทำร้ายคนบริสุทธิ์ในซานฟรานซิสโก เมื่อได้ยินแบบนั้นกัปตันดาโร่และกัปตันไฟก็รู้ดีว่าควรจะต้องทำยังไงกัปตันดาโร่สั่งให้จ่าคริปคุมตัวนายพลฟรานซิสและปลดเขาออกจากตำแหน่งผู้บัญชาการด้านนอกห้องสแตนลีย์และจอห์นที่กำลังแอบมองอยู่นั้นก็รู้เรื่องราวทุกอย่างที่เกิดขึ้นว่าฝั่งนายพลฟรานซิสเริ่มแตกคอกันเองแล้วจ่าคริปที่ไม่มีทางเลือกจึงต้องเข้ามาจับตัวนายพลฟรานซิสแต่ว่านายพลฟรานซิสก็เล็งปืนไปที่จ่าคริปอย่างไม่ยอมแพ้ทำให้กัปตันดาโร่และกัปตันไฟต้องเล็งปืนไปที่นายพลฟรานซิสแบ็กสเตอร์ที่ยืนมองด้านหลังก็เริ่มครุ่นคิดและหันไปยิงดาโร่แทนและนั่นก็คือการเปิดฉากยิงพวกเดียวกันซึ่งในตอนนี้ทุกคนก็ยิงมั่วใส่กันทำให้จ่าคริปและแบ็กสเตอร์เสียชีวิตในเหตุการณ์นั้นจอห์นเนี่ยก็ได้บอกให้สแตนลีย์เข้าไปช่วยเหลือนายพลฟรานซิสโดยจอห์นจะเป็นคนยิงปกป้องไว้ให้ส่วนสแตนลีย์ก็ลากร่างของนายพลฟรานซิสที่ถูกยิงก่อนหน้านี้ให้เข้ามายังที่ปลอดภัยสแตนลีย์พยายามถามถึงจรวดลูกสุดท้ายจากนายพลฟรานซิสซึ่งนายพลฟรานซิสที่กระอักเลือดก็ได้บอกว่ามันอยู่ที่ประภาคารส่วนกัปตันฟรายก็สั่งให้กัปตันดาโร่ที่ยังไม่ตายรีบตามสแตนลีย์ไปส่วนเขาจะจัดการกับจอห์นด้วยตัวเองส่วนนายพลฟรานซิสที่ทนพิษบาดแผลไม่ไหวก็เสียชีวิตลงทางด้านจอห์นกัปตันฟรายก็โยนระเบิดมาที่ห้องซึ่งจอห์นเนี่ยก็รีบกระโดดหลบเข้าไปในอ่างอาบน้ำก่อนที่ระเบิดจะทำงานทำให้เขารอดอย่างฉิวเฉียดและก็ทำให้กัปตันฟรายคิดว่าฆ่าจอห์นได้สำเร็จส่วนทางด้านของสแตนลีย์เขาเข้ามาถึงประภาคารจนได้และเห็นจรวดที่เตรียมยิงสแตนลีย์ไม่รอช้ารีบเข้าไปปลดชนวนก่อนที่มันจะถูกยิงเวลาเดียวกันกัปตันดาโร่ก็มาถึงแล้วและเตรียมตัวจะยิงสแตนลีย์ซึ่งเขาก็รีบชูสารพิษ วี เอ็กซ์ ขึ้นมาข่มขู่บอกว่าถ้าหากกัปตันดาโร่ยิงก็จะโดนสารพิษนี้ไปด้วยกันทำให้กัปตันดาโร่เปลี่ยนใจมาใช้มีดแทนแต่สแตนลีย์ก็ใช้วาทศิลป์ของเขาในการล่อลวงให้กัปตันดาโร่คิดว่าตนเองได้เปรียบเขาเดินมาถึงปุ่มปล่อยจรวดและกดปล่อยมันทันทีขณะที่กัปตันดาโร่ยืนอยู่ข้างหน้าของมันจรวดก็พุ่งออกไปอย่างไม่รอช้าและก็พาร่างของกัปตันดาโร่ออกไปด้วยทำให้กัปตันดาโร่ตกลงสู่รั้วด้านหน้าและก็ถูกเหล็กแหลมทะลุเสียบจนเสียชีวิตส่วนทางด้านทีมสังเกตการณ์เมื่อเห็นว่าจรวดถูกปล่อยก็รีบรายงานแต่สุดท้ายแล้วจรวดลูกนั้นก็ตกลงสู่ทะเลและไม่มีการระเบิดของสารพิษส่วนทางด้านกัปตันฟรายเขาก็รีบวิ่งมาที่ประภาคารแต่ประตูก็ถูกล็อกเอาไว้จึงพยายามใช้ท่อนเหล็กพังส่วนทางด้านสแตนลีย์เขาเนี่ยก็รีบจัดการกับสารพิษ วี เอ็กซ์ แต่กลับทำมันตกมือไปก้อนหนึ่งซึ่งชายหนุ่มก็รีบกระโดดไปตะครุบมันก่อนที่มันจะลงสู่พื้นส่วนทีมของนายพลฟรานซิสที่ยังเหลือรอดได้ก็ยิงเข้ามาใส่สแตนลีย์จากดาดฟ้าทำให้เขาต้องเก็บสารพิษลงไปในท่อก่อนส่วนจอห์นเขาเนี่ยก็ได้ย่องเข้ามาด้านหลังของนายทหารที่กำลังระดมยิงไปยังสแตนลีย์และผลักเขาตกลงมาจากดาดฟ้าก่อนที่เขาจะส่งสัญญาณบอกสแตนลีย์ว่าปลอดภัยแล้วแต่ทว่ากัปตันฟรายได้เข้ามาถึงตัวสแตนลีย์เขาเริ่มเปิดฉากยิงไล่ล่ากับสแตนลีย์ทันทีซึ่งสแตนลีย์ก็หลบหนีไปได้ขณะเดียวกันทีมหน่วยเครื่องบินรบกำลังบินมายังเกาะอันคาทาสและเข้าใกล้ขึ้นทุกทีกลับมาทางฝั่งของกัปตันฟรายอีกครั้งเขาเนี่ยก็ยิงไล่ล่าสแตนลีย์อีกรอบเพื่อทวงคืนชิปนำวิถีที่สแตนลีย์ถือติดมือไปด้วยสแตนลีย์ที่ซุ่มอยู่ก็รีบบุกเข้าไปโจมตีกัปตันฟรายทั้งสองต่อสู้กันและสแตนลีย์เนี่ยก็เสียเปรียบอย่างมากถูกกัปตันฟรายบีบคอเอาไว้ได้แต่ทว่าเขาก็ใช้สารพิษ วี เอ็กซ์ ลูกหนึ่งที่หยิบติดมือมาด้วยยัดเข้าไปในปากของกัปตันฟรายและกดให้เขากัดมันจนแตกทำให้กัปตันฟรายเสียชีวิตอย่างทุกข์ทรมานส่วนสแตนลีย์ก็รีบฉีดอะโทรฟีนเข้าสู่หัวใจอย่างเร่งรีบเพื่อแก้สารเคมีจาก วี เอ็กซ์ ในตอนนั้นร่างของสแตนลีย์ก็ลงไปชักกระตุกกับพื้นหลังจากฉีดอะโทรฟินเข้าไป เขามองเห็นเครื่องบินรบที่กำลังบินเข้ามา ซึ่งเขาก็รีบจุด flare ขึ้นมา เพื่อบอกว่าเขายังมีชีวิตอยู่ และเดินออกไปข้างนอกแม้ร่างกายจะยังไม่สู้ดี ส่วนคาร่าเธอก็พยายามร้องขอให้วอลแม็กไม่ให้ยิง เพราะสามีของเธออยู่ที่นั่น หญิงสาวเริ่มร้องไห้ เมื่อเห็นว่าวอลแม็กไม่เปลี่ยนใจ และเครื่องบินรบก็เตรียมตัวยิง missile ถล่มเกาะ แต่ทว่าตอนนั้นทีมสั่งการของนักบินก็สังเกตเห็นสแตนลีย์ที่จุด flare พอดี พวกเขารีบสั่งหยุด ซึ่งกว่าคำสั่งจะไปถึงวอลแม็กให้สั่งอีกทีก็ไม่ทันการแล้ว พอนักบินยิง missile ไปแล้วร่างของสแตนลีย์นั้นก็กระเด็นตกลงน้ำไป ส่วนคาร่าก็ทรุดตัวลงด้วยความเสียใจ ซึ่งในตอนนั้นจอห์นเขาเนี่ยก็รีบกระโดดลงน้ำเพื่อไปช่วยสแตนลีย์ที่หมดสติให้กลับขึ้นมา ซึ่งสุดท้ายแล้วทั้งสองก็สามารถรอดตายจนได้ สแตนลีย์เนี่ยก็ตอบวอลแม็กว่าเขารอด รวมถึงตัวประกันทุกคน เนื่องจาก missile พุ่งไปที่หลังเกาะจึงไม่มีใครเสียชีวิตเหล่า FBI เนี่ยก็โห่ร้องด้วยความดีใจ รวมถึงคาร่าที่โล่งอก วอลแม็กถามสแตนลีย์อีกครั้งเกี่ยวกับจอห์นซึ่งสแตนลีย์ก็หันไปมองจอห์นแล้วบอกว่าจอห์นเขาตายไปแล้ว และที่เขาพูดแบบนี้ก็เพื่อปลดปล่อยให้จอห์นเป็นอิสระ เนื่องจากวอลแม็กฉีกใบอภัยโทษทิ้ง จอห์นบอกขอบคุณสแตนลีย์และทั้งสองก็บอกลากันเวลาต่อมาเออร์เนสเข้ามาแสดงความยินดี และขอบคุณที่สแตนลีย์ทำหน้าที่สำเร็จ สแตนลีย์เนี่ยก็บอกกับเออร์เนสว่าศพของจอห์นน่าจะออกทะเลไปแล้ว เออร์เนสรู้ดีว่าสแตนลีย์นั้นหมายถึงอะไร และเขาก็หันไปบอกวอลแม็กที่อยากเห็นศพของจอห์นว่าไม่มีสภาพศพให้เห็น และในตอนท้ายเรื่องสแตนลีย์กับคาร่าก็ขับรถของบาทหลวง ซึ่งพวกเขาขโมยมาไปด้วยกัน พร้อมเริ่มต้นใช้ชีวิตคู่สามีภรรยาด้วยกันเสียที และหนังเรื่องนี้ก็จบลงนะครับก็จบไปแล้วนะครับหนังเรื่องนี้เรียกได้ว่าเป็นหนังเก่าที่สนุกมากๆเลยแหละครับ และอย่าลืมถ้ามีเวลาว่างก็หาหนังเต็มมาดูกันด้วยนะครับ โดยหนังเรื่องนี้ก็รับคะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป เจ็ดจุดสี่ คะแนน และคะแนนจาก Rotten Tomato ไปอีก หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และสุดท้ายก่อนจากกัน ผมก็ขอทุกท่านคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ